เฮ้ยนอนไม่หลับเลยอ่ะแบบเนี้ยเขาเรียกว่าปกติหรือไม่ปกติวะ บางทีอ่ะมันจะมีความรู้สึกแบบว่าเอ้ยอยากจะหลับจะนอนเว้ยอยากจะตื่นมาแบบสดใสตื่นมาเฟรชแบบโอ๊ยแต่ว่าหลับเท่าไหร่มันก็ไม่หลับสักทีหนึ่งหลับตาก็แล้วนับแกะก็แล้วสุดท้ายยังไงไม่หลับก็ออกมาเขียน TikTok เขียน YouTube เขียนช่อง PjMok อะไรอย่างเงี้ยอ่าก็มีการโอยช่องตัวเองอีกนิดนึงก็ต้องบอกว่าการที่เราง่วงนอนแต่ว่านอนไม่หลับหรือว่าหลับแล้วตื่นมาก็เกิดความงงเงียไม่สนิทเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าหากว่าเราแบบเคยนอนดึกมาตลอดทุกวันแล้ววันนี้ยันขยันจะมานอนไวดังนั้นก็อาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลับไม่ได้เพราะปกติร่างกายมันจำได้ว่าเฮ้ยแกเคยหลับตอนตีสามนี่วันนี้แกจะมานอนสองทุ่มฉันไม่หลับให้แกหรอกสุดท้ายเนี่ยเมื่อร่างกายมันจำเวลานอนปกติได้เนี่ยเวลาเราอยากจะนอนไวขึ้นมันก็ไม่นอนสุดท้ายก็นอนนอนตาแข็งไปเลยจ้าไม่ต้องนอนแล้วล่ะจริงๆถ้าอยากนอนไวด้วยพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยก็อาจจะต้องแบบพบเจอกับปัญหาครั้งแรกก่อนวันแรกๆก็อาจจะนอนหลับไม่ค่อยได้ผ่านไปสักระยะหนึ่งก็จะเริ่มดีขึ้นแต่ถ้าแบบว่าปรับมาแล้วเป็นปีเป็นเดือนยังไม่ดีขึ้นเลยเนี่ยเอ๊ะสรุปแล้วเป็นที่พฤติกรรมหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่อย่างอื่นก็ต้องบอกว่าคนที่เคยนอนแบบหัวค่ำอยู่แล้วทุกวันไม่ได้นอนดึกเลยเนี่ยแล้วมันนอนไม่หลับมันอาจจะเกิดจากความที่เรามีความเครียดบางอย่างก็เป็นได้นะครับบางคนที่แบบนอนไม่ค่อยหลับดันไปเครียดเรื่องนั้นเรื่องนี้บางคนก็เรื่องชาวบ้านบางคนก็เรื่องตัวเองบางคนก็ทั้งเรื่องชาวบ้านและเรื่องตัวเองผสมกันทีนี้มันจะไปไหนล่ะก็เครียดหรือบางคนไม่ได้เอาเรื่องข้างบ้านมานั่งคิดหรอกแต่ว่าไปเปิดข่าวดูมีข่าวฆาตกรรมข่าวเชิงลบดูไปก็หดเหี่ยวหดหู่ไปโอ๊ยทำไมบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้เกิดความคิดสุดท้ายสะสมในสมองทำให้เกิดความเครียดสะสมนอนไม่หลับก็อาจจะเป็นผลได้ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครเป็นคนที่คิดมากชอบเครียดทั้งโดยในและพฤติกรรมเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบการคิดแล้วก็หาอะไรใหม่ๆดูเช่นถ้าแบบว่าเคยดูข่าวฆาตกรรมอาชญากรรมก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปดูข่าวที่มันแบบดีขึ้นเช่นสเก็ตข่าวเก็บตกหรืออะไรก็ได้ที่มันแบบมันออกไม่ดราม่าไม่ใช่แบบไม่ดูแลข่าวฆาตกรรมไปดูรายการร้องเพลงโอ้โหดราม่านั่งร้องไห้กลายเป็นว่าเครียดหนักกว่าเดิมอีกก็ต้องหาอะไรที่เป็นแสงสว่างที่ดูแล้วรู้สึกบวกขำตลกอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนอาจจะไปนั่งดูข่าวดราม่าแล้วนั่งหัวเราะอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งโคตรเก่งเลยอย่างนั้นนะหรือถ้าแบบเอ้ยเครียดก็ไม่มีนอนก็ไม่ได้ดึกแต่ก็นอนยังไม่หลับเนี่ยก็อาจจะเกิดจากปัจจัยที่มันอยู่ใกล้ๆตัวเช่นมีเสียงดังไหมเสียงลมหรือเปล่าอากาศมันพอดีกับการนอนไหมบางคนแบบว่าอุ๊ยมันก็ฟีลแบบไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวสรุปมันร้อนหรือมันไม่หนาวเออมันงงไปหมดละสุดท้ายมันก็จะนอนได้แบบไม่สบายตัวไงก็เลยนอนไม่หลับหรือบางคนอาจจะแบบนอนที่นอนแข็งไปนุ่มไปหรือเปล่าร่างกายมันไม่ชอบก็ต้องไปหาที่นอนใหม่ลองดูหรือแบบไปดื่มแอลกอฮอล์มา ซัดเหล้าขาวอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการดื่มใหม่หรือว่าดื่มให้น้อยลงหรือไม่ดื่มเลยจะดีกว่าหรือบางคนเป็นพนักงานเซเว่นพนักงานตามร้านสะดวกซื้อตามหงตามห้างนอนไม่เป็นเวลาหรอกนอนเป็นกะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลืนบ่ายวันนู้นกะเย็นอะไรไปเรื่อยอ่ะทำให้ตารางการนอนมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยทำให้การนอนก็คือเปลี่ยนแปลงไปด้วยเลยฮะดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราอยากจะนอนให้ดีขึ้นเนี่ยมันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ควรทำเช่นไม่ควรนอนแบบตอนเย็นไม่ควรกินกาแฟบางคนแบบว่าอยากจะนอนไวจังซัดกาแฟไปแล้วสองแก้วคงนอนให้แกอยู่แหละบางคนบอกว่าไม่กินกาแฟหรอกค่ะกินยากินชาชาก็ไม่ได้จ้ะกินแล้วตาแข็งเหมือนกันบางคนล่อไอ้กระทิงแดงนะเอ็มร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยไม่ต้องนอนแหละนะนอนตาแข็งงั้นแหละจ้ะที่สำคัญงดกินของหนักๆบางคนถามพี่หมอคะก้อนหินเหรอ <laughs> ไม่ใช่ฉันหมายถึงแบบพวกมื้อหนักพวกผัดกะเพราข้าวเข้าหรือว่าเป็นอาหารแบบกินแล้วอิ่มท้องอะไรควรหยุดอีกหนึ่งอย่างที่เราหลายคนไม่ควรทำก็คือไม่ควรเล่นโทรศัพท์มือถือไม่ควรอยู่กับหน้าจออะไรทั้งสิ้นควรนอนมืดๆนั่นแหละแล้วหลับไปเลยที่สำคัญเรื่องราวบางอย่างที่มันอาจจะเป็นเรื่องความเครียดอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็อาจจะต้องแบบปล่อยวางวางไปเลยคิดซะว่าปัญหามันมีทางออกแต่ไม่ใช่ตอนนี้ขอนอนก่อนตื่นมาพร้อมแล้วค่อยคิดใหม่อะไรอย่างนี้สรุปก็คือการนอนไม่หลับเนี่ยมันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างที่พูดในคลิปนี้ก็จะเป็นแค่ไม่กี่อย่างที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับใครหลายคนแล้วกันเนาะก็ลองไปสำรวจพฤติกรรมตัวเองดูว่าตัวเองนั้นจัดอยู่ในพฤติกรรมในรูปแบบไหนรู้ทันรู้ไวแก้ไวนอนหลับสบายนะจ๊ะก็เอาเป็นว่าใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวจิตวิทยาเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวหมอจะไปหาคำตอบมาให้แล้วก็จะมาอธิบายนะครับว่าเราจะจัดการกับปัญหาพวกนี้ได้ยังไงบ้างแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีสวัสดีจ้า